โอ้ มา รับชมกันนี้ครับเขาบอกว่าต้องการ6ตักนะฮะขอหน้าดินครับ ดินปลูกครับผู้ชม ออกไหวหรือเปล่าครับพี่ แม่เจอกันอีกแล้วครับ เจ้าบุ้งกีใหญ่นะฮะ 1.2 คุณผู้ชม ในคลิปที่แล้วหลายคนสอบถามมาว่าคันนี้ไปเปลี่ยนบุ้งกีมาหรือเปล่าอ่ะ ในคลิปนี้นะครับมีคำตอบฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS บายทินพบัณฑิต KOMATSU PC 210นะครับรหัสนี้ นี่คือเกรด Heavy Duty ของเขา สังเกตที่บุ้งกีครับนี่คือขนาดใหญ่นะฮะคือไซส์พิเศษ ถ้าโดยปกติแล้วคือ1คิวนะครับแต่คันนี้ 1.2 คิว แม่ใหญ่เบิ่มเบ้อร่าครับมาสังเกตกันครับตักเอามุมแบบนี้ รถมีอาการกระดกไหม ยืนขวางกันท่านผู้ชมใส่6ล้อครับวิ่งงานชาวบ้านต้องการหน้าดินเท่านั้น ดินเหนียวไม่เอาดินดานไม่เอาขอหน้าดินครับ เข้าสู่ฤดูกาลเขาเต็มที่ฮะ แม่6ล้อมากันเยอะครับ1คัน2คัน3คันจอแล้วครับ1ตักผ่านไปนะฮะ อุ้มแบบนี้ครับเกินคิว5นะครับ คิว7นู่นแหละครับ โอ้ ฮึบ2ตักครับรู้เรื่องกันเลย แม่ เครื่องยนต์6สูบนะครับท่านผู้ชม กับรหัส PC 210นะครับนี่คือตัวท็อปของเขา165แรงม้า ปั๊มใหม่นะครับใหญ่ขึ้นสร้างอัตราการไหลของน้ำมันไฮดรอลิกได้ดีขึ้นนะฮะ นี่คือจุดเด่นๆเลยในเกรดของ Heavy Duty ครับ ไม่มีลายไปครับแต่นั่นก็คืออุปกรณ์เสริมพิเศษสามารถที่จะสั่งจากโรงงานได้ครับ ประเด็นเราอยู่ที่บุ้งกีนะ บุ้งกีธรรมดาคือ1คิวถ้าบุ้งกีพิเศษ คือ 1.2 นะครับในส่วนตรงนี้ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอยู่ที่ราวประมาณ 50,000 บาทครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าราคาคันนี้นี่ว้าวเลย ราคานี่ต่ำ4แล้วนะ KOMATSU ครับทำแคมเปญพิเศษมานะฮะ ในราคาที่ไม่ถึง4ล้านครับผู้ชม ก็อยู่ในช่วงของ3ล้านไปปลายฮะ ดาว 10% ถ้าตีไป 10% ก็อยู่ประมาณราวๆสักไม่ถึง 400,000 ครับ แม่ต้องบอกว่ากระแสตอนนี้กำลังมาแรงครับก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะฮะ ในช่วงของการทำแคมเปญในช่วงของ เข้าหน้าขุดเต็มตัวแบบนี้ครับ และหลายคนกำลังมองหารถขุดสักค่ายหนึ่งนะครับก็ไปเสริมทัพให้กับกิจการหรือว่าจะมองเป็นรถใหม่ไปเลย นิยามของKOMATSUเขาบอกว่าขุดเก่งครับ เจอแข็งเจอดานในสบายๆยกให้เขาแล้วฮะ คันเล็กคันใหญ่ครับได้เท่ากัน2ตักรู้เรื่อง วันนี้ขออุ้มเน้นๆครับ ขับโดยก็อดซิลล่า ในทีมของไร่ทวีทรัพย์นะครับ จัดคันนี้มา ถือว่าใหม่กิ๊บเลยฮะตัวท็อป top form ครับท่านผู้ชม ทางบริษัทเขา ยืนยันครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 12-13 ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับ สำหรับงานท่าทราย งานยืนตักวัสดุนะครับต้องการความคุ้มค่าความรวดเร็วนะครับในการตัก ไม่ต้องตักหลายครั้งฮะ เจอดินนี่จ้วงเอาจ้วงเอาครับ การรับประกันการ PM นะครับเป็นไปตามมาตรฐานของKOMATSU ก็บอกว่าแทบรับประกัน เกือบทั้งคันเลยฮะจริงๆ9ชิ้นส่วนหลักครับเขารับประกันมาให้ มี PM แถมมาให้ครับ 7,000 ชั่วโมง ถ้าเป็นบุ้งกีมาตรฐาน1คิวนะครับนั่นก็คือ5ฟันแต่ตัวนี้คือ6ฟันครับ แม่ ถือว่าลงตัวครับ โหมดการขุด การทำงานครับ คันนี้เลือกได้2โหมดนะฮะ ก็คือโหมด P แล้วก็โหมด Eco ครับ โหมดกำลังเขาเรียกว่าโหมด P ครับ ส่วนโหมดประหยัด เริ่มตั้งแต่ Eco 0แล้วก็1 2 3นะครับ4 step อยากประหยัดมากประหยัดน้อยฮะเลือกได้เลย มาทางทีมงานบอกว่าขอดานหน่อยนึง คันนี้ไม่เอาดิน มี3ฟังก์ชันนะครับในการเดินครับ มี low มี mid แล้วก็มี high ครับ low นี่3กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ส่วนตัว mid ครับ 4.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ตัวเดินเร็วครับตัว high 5.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ เสียงข้างหลังครับคำรามเป็นเอกลักษณ์ของเขา นี่คือสไตล์ของ Komatsu นะครับ การขุดแข็งนี่ต้องยกให้เขาเลยฮะ counterweight นะครับถ้าเทียบกับรุ่น 8 เรามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับประมาณเกือบ200 กิโลกรัม น้ำหนักตัวคันนี้หลายคนสอบถามมาในคลิปนะฮะบอกว่า210นั่นคืออะไร ทุกวันนี้ฮะแบ็คโฮก็ใส่รหัสน้ำหนักมานะครับ เพื่อที่ง่ายต่อการจดจำฮะ ก็คือ scope น้ำหนักอยู่ที่ราวช่วง21 ตันประมาณนี้นะครับ มีกล้องหลังนะครับท่านผู้ชม ทำงานแสดงผลแบบเรียลไทม์เลย มาตอกย้ำกันอีกนิดนึงฮะในเรื่องของราคา ต้องบอกว่าต่ำกว่า4 ล้านแล้วนะ ในเรื่องของเงินสดนะผู้ชม ถ้าเกิดว่า เงินผ่อนครับก็อยู่ในเรทของ4 ล้านกลางๆครับ ก็ถือว่ารับได้ฮะแฟนพันธุ์แท้ของ Komatsu 100 ปีเต็มครับ ในการสร้างแบรนด์ Komatsu ขึ้นมา จัดจำหน่ายในเมืองไทยก็จะเป็นบางกอก Komatsu เซลนะครับ ยกชิ้นส่วนหลักๆมาจากญี่ปุ่นฮะมาประกอบที่เมืองไทย มาตรฐานแล้วก็งานวิศวกรรมครับระดับญี่ปุ่นแท้ 100% ฮะ ถ้างานออกเร็วกว่านะครับ เลือกเลยฮะบุ้งกี 1.2 ครับค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอยู่ที่ราว 50,000 บาทนะครับ คิดกันเล่นๆก็ รวมในค่าเฉลี่ยของการผ่อนต่องวดนะฮะก็งวดละ 1,000 บาทนะผู้ชม 48 งวดตีไปเลย เขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอยู่ราว 50,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่า เอาไปใช้งานทั่วไปครับก็เป็นบุ้งกี 1 คิวของเขา เพียงพอแน่นอน แหมคันนี้ชอบดาน3 ตัก 4 ตักครับเลือกได้ ถ้าหน้าดินนี่เป็นแค่2 ตักเพียงพอ ปะเดี๋ยวเราไปดูการขุดกันจะรอบเครื่องยนต์นะครับถูกลดลงมาเหลือเพียงแค่ 1,750 รอบนะครับส่งผลให้การประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น คันนี้รองรับ B20 นะ ถ้าวัดเป็นแรงม้าแล้วก็อยู่ที่165แรงม้า แต่ว่ารอบเครื่องยนต์นี่เต็มนะครับ 2,000 รอบครับ ส่วนพัดลมฮะระบายอากาศ เขาบอกว่าทำงานตามสภาวะแวดล้อมของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ทำงานหนักพัดลมก็หมุนเร็วนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเจองานง่ายๆครับ โหมดชิลๆเลยใช้ Eco Mode พัดลมก็จะลดรอบลงมาครับ ถ้าแบบนี้เงียบกริบเลย แม่ สไตล์ของ Komatsu เขาบอกว่าต้องฟังเสียงข้างหลังครับเสียงมันกระหึ่ม ชอบแบบนี้ฮะ มีบางคนแซวว่ามีไหมพี่แบ็คโฮ ไปติดท่อปู้ <laughs> น่าจะฟังเสียงดีเลยฮะ เอาครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับลองติดต่อสอบถามไปยังทางบริษัทนะครับหรือว่าผู้แทนขายใกล้บ้านท่านนะครับ กับบริษัท บางกอก Komatsu เซล ราคานี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ4 ล้านมีทอน ต้องขอย้ำนะครับราคานี้ เป็นราคาเงินสดนะครับ ส่วนการดูแลหลังการขายครับ ให้มาถึง 7,000 ชั่วโมง แม่ สะใจดีฮะตักแต่ละดอกของเขา เดี๋ยวเรามีคลิปมาฝากกันนะครับ มาเรื่อยๆครับ Komatsu เรียบร้อยครับในคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย